เอากระังจุ๊พี่บ้านหนกรไนะบายด็นลูกเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ของปู่ย่าตายายแข็งเร็วแข็งเร็วแข้งเร็วดีอ่างเจ็งหมางนั่งดีดสิลูกคนนะลูกนะฮัมูงูคุณตาให้หน่อยคุณตาพูดไม่ก้าไม่กล้าันน้าเข้ามา อันนี้ขอให้ต้นบ้านนะมีความสุขคนเินข nice> ้าต้องไปขอทถววันนี้เรียนหนังสือห้ได้ก็ได้เป็นที่หนึ่งข้าต้องขอเทวาันนี้วันนี้ให้มีความสุขคนเรีนหน้าหลานนะสาครับ้าอยู่บนมือพี่เกียวมาเกียวให้ม ไม่ให้เลือกร้านได้มาครับ <coughs> <laughs> <mimitation> <coughs> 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 ขอบคุณครับปนเงไอเียนึงแกงเป็นที่รักใคร่ของทุกทุกคนเลยนะลนะขอบคุณครับปีน้ำาขอบคุณครับขอบคุณครับสิลุงขอครับ่จัดแสดเอ พ้าปจะเป็นเด็กดีบ้านจะเป็นเด็กดีขอขอบคุณพ่อรับพูดเลยนะเนี่ยบ้านจะเป็นเด็กดีเป็นที่รักของทุกคนปู่ย่าตายายความสุขเนี่ยขูดแล้วนั่งนั่งนู่นหน่อยฮะนั่งนั่งนะขูดขี้เข้ามา